ครับก็สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับโกบอยกันนะครับ มิตซูบิชิพระนคร วันนี้ผมจะมา role play เกี่ยวกับมิตซูบิชิไททัน All New รุ่นใหม่ของเรานะครับว่าช่วงด้านหน้านี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลย ตัวนี้นะครับด้านหน้าด้านบนนี้ก็จะมีไฟ daylight มาให้คุณลูกค้านะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจน บอกเลยว่าไฟฮาโลเจนเนี่ยส่องแสงสว่างได้ไกลและได้สว่างมากนะครับ มองสถานะในการขับขี่ในยามค่ำคืนนั้นโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้กระจังหน้าใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ ดูดุดันนะครับ แล้วก็มีอักษรตัว Mitsubishi นะครับ เป็นโครเมียมนะครับสีเงินนี่ดูโดดเด่นดูสวยงามมากเลย กระจังหน้าจะตัดกับสีรถมากเลยคันนี้เป็นสีขาวนะครับ กระจังหน้าสีดำตัดกันเลยดูดุดันมากเลย คันนี้นะครับกำลังของเครื่องยนต์นะครับ 2.4 นะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร ให้แรงม้าแรงบิดสูง เพราะฉะนั้นสามารถเวลาที่บรรทุกของเนี่ยบรรทุกของได้เยอะกำลังดีกำลังไม่ตกนะครับเวลาบรรทุกเยอะๆเนี่ยเวลาวิ่งไปเนี่ยทำให้กำลังไม่ตกรถไม่อืดนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับยาง 16 นิ้วนะครับ ใหญ่พอสมควรเลยในรถ segment นี้นะครับ 16 นิ้วตัวนี้นะครับทำให้รองรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนขึ้นมาด้านบนนั้นได้ดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวไงกลับมาพบกับโคบอยใหม่นะครับในวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะ